สวัสดีค่ะสาวๆทุกคนอีฟเองนะคะ วันนี้อีฟก็จะมาย้อมผมให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ พอดีว่าผมสีทองของอีฟเนี่ยมันไม่สวยแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าผมของอีฟเนี่ยสีมันไม่สม่ำเสมอเลยนะคะ เพราะว่าอีฟกัดผมมาอย่างหนักหน่วงนะ ก็จะเห็นว่าบางช่วงเนี่ยมันก็จะเป็นสีทองเข้มนะคะ แต่ว่าบางช่วงเนี่ยมันก็จะเป็นสีแบบทองอ่อนจนเกือบจะขาวเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าอีฟฟอกผมมาทั้งหมดเนี่ย5รอบด้วยกัน ตอนนี้อีฟก็เบื่อผมสีทองแบบนี้แล้วค่ะ คราวนี้อีฟจะเปลี่ยนสีผมเป็นผมสีแดงแบบเบอร์รี่ค่ะ เป็นแดงชิคๆเก๋ๆนะคะ ก็จะทำยังไงนั้นไปดูกันเลยค่ะ เนื่องจากว่าช่วงนี้อีฟไม่มีเวลาที่จะไปย้อมผมที่ร้านเลยนะคะ อีฟก็จะใช้นี่เลยค่ะ Liese นะคะ Creamy Bubble Color ค่ะ ที่อีฟใช้นะคะ เป็นสี cassis berry นะคะ จะเป็นสีน้ำตาลแดงนะ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเนื้อโฟมสูตรใหม่ค่ะ โฟมของเขานะคะ เมื่อเรายิ่งนวดเนี่ย เนื้อโฟมครีมก็จะยิ่งหนานุ่ม แล้วก็เกาะติดเส้นผมดีขึ้นถึง4เท่าเลย ทำให้ไม่ไหลเลอะเทอะนะคะ แล้วก็ทำง่ายได้สีผมที่สวยสม่ำเสมอ แล้วก็ติดทนนานด้วยค่ะ ก่อนที่จะย้อมผมนะคะ อีฟขอทาครีมที่เป็นเนื้อบาล์มไว้ตามไรผมก่อนค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้ยาย้อมผมเนี่ยเวลาเลอะผิวหนังของเราเนี่ยมันก็จะได้ไม่ติดนะคะ แล้วก็จะได้ล้างออกง่ายด้วย เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะว่าในกล่องเขามีอะไรมาบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ คือน้ำยาเปลี่ยนสีผมเบอร์1ค่ะ และขวดที่2ขวดนี้นะคะ ก็เป็นน้ำยาเปลี่ยนสีผมเบอร์2ค่ะ อันนี้เป็นหัวปั๊มโฟมนะคะ เอาไว้บีบโฟมออกมา แล้วก็อันนี้ก็คือทรีทเมนต์นั่นเอง และนี่ค่ะขาดไม่ได้เลยถุงมือยางนะคะ แล้วก็มีคู่มือให้ด้วย มีเป็นภาษาไทยด้วยนะคะ ก็ง่ายเลยทีนี้ ขั้นตอนนะคะง่ายอีกแล้วค่ะ แค่เทน้ำยาเบอร์1ลงไปในขวดน้ำยาเบอร์2นะคะ ค่อยๆเทลงไปแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ปิดฝาให้แน่นเลยนะคะ ขั้นตอนนี้สำคัญมากเลยค่ะ เราจะค่อยๆพลิกขวดนะคะ เพื่อผสมน้ำยาให้เข้ากันประมาณ 4-5 ครั้ง เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นหัวโฟมได้เลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็บีบเนื้อโฟมเขาออกมาเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าเขาก็จะเป็นเนื้อโฟมฟูๆแบบนี้นะคะ และตัวนี้ค่ะเขาเป็นเนื้อโฟมสูตรใหม่เมื่อเรายิ่งนวดเนื้อโฟมของเขานะคะ จากโฟมธรรมดาเนี่ยก็จะกลายเป็นโฟมครีมที่เข้มข้นค่ะ นี่เห็นไหมคะว่าพลิกมือก็ยังไม่ไหลเลอะเทอะเลยนะคะ ไม่หกแน่นอน เวลาจะเริ่มย้อมผมเนี่ยค่ะ เราก็แสกผมค่ะ แล้วก็ป้ายเนื้อโฟมลงไปตรงที่รอยแสกผมของเรา นี่นะคะ แล้วก็ค่อยๆป้ายลงไปค่ะ แล้วก็นวดไปด้วยนะคะ เนื้อโฟมธรรมดาเนี่ยก็จะได้เปลี่ยนกลายเป็นเนื้อโฟมครีมเข้มข้นค่ะ แล้วก็จะเกาะติดเส้นผมดีขึ้นถึง 4 เท่าเลยนะคะ มันก็จะซึมลึกถึงโคนผมของเราเลย ก็ส่วนคนที่ผมยาว อย่าลืมค่ะปลายผมด้วยนะคะ นี่อีฟก็ค่อยๆนวดค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ คือทำง่ายมากจริงๆ แล้วไม่ไหลเลอะเทอะเลย ตอนนี้อีฟก็ชโลมเนื้อโฟมทั่วทั้งศีรษะแล้วนะคะ อีฟก็จะทิ้งไว้ประมาณ 30 นาทีค่ะ ตอนร้อนนี่ก็แอบตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าอีฟไม่เคยย้อมผมโทนสีแดงมาก่อนเลย ไม่รู้เหมือนกันว่าจะออกมาเป็นยังไง นี่ตอนนี้ก็ครบ 30 นาทีแล้วนะคะ ก็อย่าลืมหยิบทรีทเมนต์เข้าห้องน้ำไปสระผมด้วยนะคะ ทะเดเสร็จแล้วนะคะ นี่เป็นยังไงบ้างโทนผมสีแดงของอีฟ ต่อมานะคะ เราก็จะเป่าผมให้แห้งเลยค่ะ นี่เป่าแห้งแล้วนะคะ หุย เป็นยังไงบ้างเปลี่ยนลุคไปเลย นี่นะคะ ดูจากโคนผมแล้วเนี่ย สีติดดีมากๆเลยนะคะ ส่วนตรงนี้ข้างหลังนะคะ ด้วยผมอีฟเนี่ยที่ฟอกเอาไว้นะ มันก็เลยดูเหมือนเป็นไฮไลท์ไปในตัวเลยนะคะ ตรงนี้ชอบมากๆ จากนั้นค่ะอีฟขอม้วนผมเพื่อเซตผมอีกนิดนึงนะคะ จะได้ดูเข้าทรงมากขึ้น อีฟจะม้วนผมแบบม้วนเข้าสลับม้วนออกนะคะ ผมจะได้ดูไม่เป็นก้อนค่ะ จากนั้นอีฟก็จะใช้แปรงค่อยๆสางออกนะคะ ผมจะได้เป็นลอนดูคลายๆแบบเป็นธรรมชาติค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับผมสีใหม่ของอีฟนี่ใช้ Liese นะคะ สี cassis berry ค่ะ อีฟชอบมากๆเลยนะ สีนี้ดูเปลี่ยนลุคไปเลยอะ แล้วก็มันทำเองง่ายสะดวกนะคะ แล้วก็ได้สีผมที่สีสวยสีสม่ำเสมอ แล้วก็ติดทนนานด้วยค่ะ นี่ข้างหลังแอบดูเหมือนจะเป็นไฮไลท์เบาๆนะคะ ตามพื้นผมเดิมของอีฟ เพื่อนๆที่เบื่อสีผมเดิมๆนะคะ ก็ลองมาเปลี่ยนสีผมด้วยตัวเองดูนะคะ เพราะว่าทำง่ายประหยัดแล้วก็สีสวยด้วยค่ะ อยากได้สีไหนเนี่ยก็จัดเลยนะคะ แต่ทำสีผมแล้วเนี่ยก็อย่าลืมบำรุงผมกันด้วยนะคะ สีผมจะได้อยู่กับเราไปนานๆ แล้วผมก็จะได้ไม่เสียด้วยค่ะ วันนี้อีฟก็ต้องไปแล้วนะคะ ขอไปเดินอวดสีผมใหม่กันค่ะ บ๊ายบาย